เนี่ยทุกคน อันนี้เขาเล็กๆ อยู่นะ น้องเขายังเล็กๆ อยู่นี่ เราจะไม่เก็บแบบนี้ ข้อยเมื่อย ข้อยปวดหลัง ข้อยสิบ่เก็บพี่น้อง <laughs> กำลังออกก็มี กำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มออก เฮ้ย นะ น้องเพิ่นก็ได้ เออ เอาไว้ให้เขาออก เขาใหญ่ซะ บ่เก็บเขาดอก เดี๋ยวทุกคน มันก็สิช็อตความหนาว โอ้ย มือข้อยก็เบิ่งบ่ร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิเด็ดเอา เนี่ยมันเจอความหนาวมาแล้วมันช็อตนี่พี่น้องนี่ ช็อตเลย โอ้ย นี่ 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 กำลังงามๆ หนาวมันเย็นมาเลยเนี่ย ช็อตหมด จ้ะทุกคน เรามาแต่เช้าเลย มาเก็บเห็ดเด้พี่น้อง มาเก็บเห็ดทรัดคันตาเลน มันสิแห้งเบิดแล้วนี่ เออ มันเจอความหนาว มันสิไปปะหัวเบิดแล้วนี่ ข้อยก็เฮ็ดแต่งาน ฝนก็ตก เต็มอยู่ เดี๋ยวข้อยพาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันได้แจไม้พุ้นนะ พุ้น ให้มาเบิ่งหนึ่งพี่ นี่ มันแห้งเบิดแล้วพี่น้อง มันช็อตความหนาวนี่ ขามันบ่ใหญ่แหมปีนี้ แปลกๆ ความหนาวมันมาไว ข้อยพาเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยจะสิพาเก็บเด้อ นี่ นี่กำลังออกก็มี มันหนักเจอความหนาวแล้วมันชะงักนี่ ดอกมันเลยบ่ใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง มันสิช็อตดำจังซี่ เห็นบ่ ช็อตความหนาว แม่นหมดเนี่ย เห็ดทรัดคันตาเลนนะทุกคนนี่นะ โอ้ย เย็น ข้อยมาแต่เช้าเลยได้มื้อนี้ เห็นบ่ มันช็อตความหนาว มันแห้ง มันกระแดงนะเนี่ย พุ้นละ ไป เดี๋ยวข้อยจังสิพาเก็บ พาเลาะ พาเบิ่งซะก่อน มันแห้งหมดแล้วเนี่ย มัวแต่เฮ็ดแต่งาน ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกคู่มื้อ นี่กลุ่มนี่งาม โอ้ ขอถ่ายรูปก่อนเด้อ เออ ถุงมือข้อยก็บ่ได้ใส่เลยพี่น้อง ข้อยสิเด็ดกองไว้กองไว้ จังมาตัดขาเทื่อเดียว มันบ่งามเห็นบ่ เพราะว่าหยัง มันแห้ง ขามันบ่ใหญ่พร้อม ขาบ่ใหญ่ บ่คือป่านั้นเด้พี่น้อง ป่านั้นน่ะขาจะใหญ่ เด็ดก็ขาด เห็นบ่ มันผ่อยเบิดแล้วเนี่ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่ เอาสิเด็ดกองไว้กองไว้ซะก่อน แล้วจังสิมาเก็บตัดขา เด็ดเห็ดอันนี้มันเก็บบ่ได้ ไปดัดประดอยบ่ได้เด้ พอดีประดอยบ่ได้ โอ้ย เว้าก็ได้ หนาวพี่น้อง มันหนาว โอ้ย เอากองไว้ซะก่อน เห็นบ่ มันแห้งหมดเลย เห็นบ่นะ แห้งหมดเลย นี่เห็นบ่ หัวเขาจะดำ ถ้าเขาเจอความหนาวเนี่ย เขาจะช็อตแต่เนี่ย เออ ข้อยก็เฮ็ดแต่งานพี่น้องเอ้ย เห็ดก็สิวายไปเลย เก็บกองไว้ซะก่อน มันบ่งาม เห็นบ่ มันไปปะหัวเฮาเบิดแล้วเนี่ย อื้อ ก็ตะกร้าเขาก็อยู่แต่ข้างล่างพุ้นเลย เห็นบ่ ล้าเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยสิเก็บไว้อันเฮ็ดทอดมัน ใส่กับหมูส่งหมูสับหมู่นั่นแหละ เออ เอา เฮ็ดคลิปยาวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแหน่เนาะ ข้อยก็ค่อยได้เฮ็ดคลิป โอ้ย เก็บเห็ดบ่งามพี่น้อง ข้อยนะ เก็บเห็ดบ่งาม ดอกมันบ่ใหญ่เลย เห็นบ่เนี่ย มันจะงักไปแล้วพี่น้องเอ้ย เจอความหนาว เขาก็สิเลือกแต่ดอกใหญ่ๆ มันแน่ หมู่นี่นะ เฮ้ย กำเอา เออ แล้วค่อยมาตัดขาเดียว โอ้ย เก็บเห็ดบ่งาม เอากองไว้ก่อน โอ้ย เย็นหนาว ข้อยมาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย 8 โมงเช้า โอ้ เอากองไว้ก่อน ไป นี่พี่น้อง มาตัดเห็ดกัน งามๆ โอ้ย ร่วง เขาก็มาเก็บแห้งๆ สิพี่น้อง ฝนตกคู่มื้อแหม บ่ได้มาเก็บเห็ด ถ้าเป็นแม่หมู่ข้อย ลาวสิมาเก็บแบบนี้ ข้อยเพิ่นมาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ จังซี้ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย เอาไปตัดขาอยู่เฮือนพัด งานงอกเนาะพี่น้อง เอาไปนะ ทางนี้ก็ได้ บานหมดแล้วพี่น้อง บานหมดแล้วพุ้นน่ะ อู้ย บานปะหัวหมดแล้ว เฒ่าหลายกะ บางคนก็มักกินหนุ่มเนาะ บางคนก็มักกินดอกบานๆ มันแห้งมันเย็นหมดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อู้ย กำฮวบ กำฮวบ เอา ข้อยหยุมไว้ หยุมไว้พี่น้องเอ้ย ถ่ายลงบ้านสีฟ้านำแน่ เออ ถ่ายให้เบิ่งแน่บ่ อันนั้นแน่เนี่ย เอ้า ข้อยเก็บกองไว้ กองที่หนึ่งเนี่ย พุ้นกองที่สอง กองที่สามพุ้นละ <laughs> เก็บปานนี้บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวข้อยนี่มาตัดขาก่อนเด้อ มาแต่แม่มาซอยข้อยตัดขาเห็ดเลยบัดนี้ เอ้ย กองอาญะอยู่ เออ ขากล้องข้อยก็ตั้งยากยากเด้อพี่น้องเอ้ย มาได้บัดนี้มาซอยข้อยตัดขาเห็ดได้บัดนี้พุ้นน่ะ ดอกงามคักพี่น้องเอ้ย งามบ่ร่ำบ่เหลือ <laughs> เก็บกองไว้สองสามกอง ข่อยจั่งสิมาตัดขาเทิง นี่ ข่อยสิมาเก็บแต่แนวนี้พี่น้อง มันแห้ง มันง่ายดี อันดอกบางบ่อนมันอันนั้นแล้ว มันแห้งคัก อันนั้นก็ได้บานจนแบบเก็บบ่คักนะพี่น้อง เมือตัดเฮือนแบบงานงอก เออ งามบ่ มาเด้อ ซอยข่อยตัดเด้อบัดนี้ เออ เก็บกองไว้ กองไว้ เอาลงบ้านฟ้านำแน่ มีสองบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ไปเล่นนำข่อยก็ได้ บ้านฟ้าข่อยก็นั่นแหละ นิรมนโบเซรุสนั่นแหละ อันเดียวกันกับอันในบ้านแดงข่อยนี่แหละ บ้านแดงข่อยก็เปลี่ยนชื่อเนาะ แต่ชื่อเก่าข่อยก็นิรมนนั่นแหละ ตัว NEE คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย นี่ข่อยจับมาสิ ข่อยก็ตัดขาเลยพี่น้องเอ้ย ตัดออกเลยนะนี่ มันสะอาด ถ้ามันบ่ถืกเนาะ บ่ถืกฝน ถ้าฝนบ่ตกใส่มันจะสะอาดแบบนี้พี่น้อง เก็บง่ายพร้อม แล้วนั่งเกือกไว้ข่อยก็ได้ เออ นั่งเกือกแล้วพี่น้องเอ้ย เด็ดแต่สิก็ได้ แต่มันสะอาด ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นบ่ มันสะอาดดี ไป ขอตัวเก็บตัดขามันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาได้ปะเนี่ย เออ เมื่อยละ ปวดหลัง ข่อยก็สินอนเก็บได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย นอนกิ้งนอนเกือกเก็บเมบเก็บนำมันนี่แหละ พุ้นน่ะ เอ้ย ยังงามเลย ขาเพิ่นน่ะนะ <laughs> งามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เขามาเก็บนะนี่ ดอกนะนี่ เออ มันหักระวังเด้อ เพราะว่าเราต้องฉีกดอกมันเด้อพี่น้อง บางเทื่อ นี่ตัวทงตัวทากอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ย เออ เราต้องฉีกดู ต้องอะไรดู เออ มาเก็บน้ำยามอสเห็นมันงาม โอ้ย เห็บได้สีบายหัวข่อย <laughs> ลงทุนคักเพิ่น เอ้ย เอ้า นี่ โอ้ย พุ่นน่ะ เออ โอ้ สายนี่ก็ได้ ไปเบิ่งนะพุ่น ลงทุนเนาะ นั่งกิ้งนั่งเกือกเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เอ้ย งามคักนี่ เออ ดอกมัน ขนาดนี้เราค่อยมักกินพี่น้องเลย ชอบกินประมาณนี้ กองไว้ อึ๊บ โอ้ย ข่อยก็ล้มลุกคลุกคลานเด้อพี่น้องเอ้ย เออ นี่ อันนี้ขาอยากน้อย อันนี้ นี่ขาอยากน้อย เห็นบ่ ขามัน เออ นี่ชอบขาใหญ่ๆ อย่างนี้ นี่ขาเป้งๆ อย่างนี้นะทุกคน เออ เปียก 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 ขึ้นมาหญ้ามอสจะเปียกเลยพี่น้องเอ้ย เออ ไป มาเลือกเอาพี่น้อง เลือกเอาแต่ขายาวๆ มันนะ กองไว้นี่ก่อน กองไว้ก่อน ไปกองไว้ก่อนเนี่ย เก็บเห็ดไม่สวย เก็บกองไว้ก่อนทุกคน โอ้ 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 มันผ่อยพี่น้อง ผ่อย มันผ่อยหลาย เอากองไว้ กองไว้ กองไว้ เออ ฮอยเก็บเก่าเลยเนี่ย ไปขึ้นมาเก็บพี้ ขึ้นมาเก็บพี้เฮา ขามันจะยาวเนี่ย นี่เห็นปะ เอ้ย นี่มันจังแซ่บพี่น้อง ดอกมันจะฉ่ำหน่อย ลื่น <laughs> มันเปียก เอารวบก่อนนะ ข้อยติดนิสัยข้อยรวบเห็ด รวบเห็ดพี่น้อง เก็บรวบ เก็บรวบ ขาบ่ใหญ่เลย ตีนนี่เป็นสีแปลกๆ โอ้ย ผ่อยคัก ผ่อยคักพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดก็บ่งามเนาะ นี่ละมนเก็บเห็ดบ่งาม โอ้ย ลื่น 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 พุ้นน่ะ งามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ข้อยมาเก็บแนวนี้ นี่ขายาวๆ นะนี่ เออ งาม อันนี้นะ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย เก็บแนวนี้จังงาม ขามันจังยาว มันจังสะอาด เอ้ย เห็นบ่ ขาเขาสิยาวๆ เหลืองๆ อย่างซี้พี่น้อง สะอาดพร้อม เออ โอ้ย เนี่ยช็อตแล้ว เอ้ย พุ้นน่ะ งามบ่ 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 เห็ดอย่างอื่นก็วายไปแล้ว บ่มีให้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกหลายมื้อหลาย 2-3 อาทิตย์เลยเนาะ เขาบ่ได้พาทุกเจ้ามาเฮ็ดคลิป ช่วงนี้งานข้อยก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เอ้า นี่แหละ ทรัดคันตาเลนเฮา จุ่มเนี่ย ขอตัวตัดขาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อ บ่ได้มาตัดเห็ดข่อยไว้กองนี่ เออ แห้งเบิดเลย พริกซบ อันนั้นอีกโซนหนึ่งเด้อพี่น้อง ทางพุ้นที่ข่อยพาเคยเบิ่งคลิปสั้นที่หลายๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บ พามาเก็บนี่ก่อน โอ้ย พริกซบก็แห้งคักพี่น้อง เฒ่าเลยได้เนี่ย คักสิเอาเพิ่น โอ้ เออ อ่ะ กองไว้ก่อน เรามาเก็บเอาเห็ดอันนี้ก่อน นี่งามปะ งามปะทุกคน เออ พุ้นน่ะ แห้ง มันแห้ง มันกะแดงหมดเลยพี่น้องเอ้ย กองไว้ คือวีกล้องนำเด้อ เก็บเห็ด เออ เอา มันกรอบหลาย กรอบคัก กรอบคัก กรอบแน่ กรอบคัก กรอบแน่เนาะพี่น้อง นะ ขายาวๆ ถ้ามันออกนำหญ้ามอดสิ ขามันจะยาวพี่น้อง เอ้ย ยาวจนเทินอยู่ มักกินเหลืองๆ ยาวๆ สิละข้อย มักของยาว มักของยาว เอ้ย เห็ดเด้อ เห็ดเด้อ บ่แม่นอันอื่นเด้อ นี่จังสิ เห็นบ่ เห็นบ่ มันถ้าหนาวมา มันสิจังสิพี่น้อง มันสิช็อตจังสิ เออ หัวเพิ่นก็สิเริ่มดำเข้าสิ เก็บกองไว้ กองไว้เด้อพี่น้อง <laughs> เก็บกองไว้ กองไว้ ขามันยาวๆ พุ้นน่ะ อุ้ย ถ่ายให้เบิ่งแหน่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เก็บกองไว้ กองไว้นั่นแล้ว เฮ้ย มาเบิ่งบ่อนนี้ เออ มาเอาแต่บ่อนงามๆ มานี่เฮา เฮ้ย เก็บให้เบิ่งแหน่ บ่ได้เก็บให้เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่เนี่ย นี่ข้อยมักเก็บแนวนี้ ขาเหลืองๆ แนวนี้งาม ผ่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เออ มันหนาวแล้วเนาะ เอ้ย เอ้า เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อเนี่ย มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่เด้อ เอฟซีเด้อ พี่น้องบางคนเพิ่นก็คิดฮอดเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปยาวให้เบิ่งแหน่ บ่อยากเบิ่งคลิปสั้น เพิ่นว่า เออ เอามาเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เอานี่ มาแล้ว มาทำคลิปให้ดูแล้ว มาเบิ่งเด้อเดี๋ยว โอ้ ค่อยหยุมเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หยุมเอา หยุมเอา เดี๋ยวจะสิลงไปตัดขาแล้วเดี๋ยว โอ้ กิ่งไม้ กิ่งไม้ทับหัว เอ้ย จิ้มตาค่อย เออ โอ้ย กรอบแตกคักเลยเด้อ โอ้ย เอามาเบิ่งเด้อ บัดนี้เด้อ เฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อ ในคลิปนี้มาเก็บให้เบิ่งแล้ว นอน นอนกิ้งนอนเกือกอะไรได้พี่น้อง ตีลังกา นั่งตัด เอ ตีลังกานอนตัดขาเห็ดอะไรได้พี่น้องเอ้ย ปวดหลังแล้ว เออ เฒ่าแล้ว เฮ้ย ไปเมื่อยหลาย ข้อยก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นอนเก็บจังซี่แหละ เอ้ย คักบ่บัดนี้ นอนเก็บไปเลย นอนเก็บนอนตัดขาเห็ดอย่างเดียว คลิปนี้ เอ้ย คักบ่ ปวดหลังให้เนาะ ปวดหลังเฮาก็นอนเก็บต้นน่ะเนาะพี่น้อง เออ นอนเก็บนอนเมีบเอานำหมู่นี่แหละ ขานี่ขนาดนี้งาม คักบ่บัดนี้ ปวดหลังเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเลยนอนเมบ นอนเมบ นอนนั่นกลิ้งอยู่นี่ นอนเกือกอยู่นี่ นอนกลิ้งนอนเกือก เออ ข้อยก็ได้เนาะ นอนกลิ้งนอนเกือกเอา อุ้ย เอา ไป ได้หลายเติบแล้วล่ะ เห็นละ เออ จักหน่อยก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เออ อ่ะ ทุกคน เราก็จะพอเลยเด้อนี่เด้อ เออ มื้อนี้ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเลยเด้อนี่เด้อ ขอโทษหลายๆ บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาวให้เบิ่ง เฮ็ดแต่คลิปสั้นให้เบิ่งนั่นละ ข้อยก็ลงบ้านฟ้าแน่ เออ ไปเบิ่งข้อยติดตามในบ้านสีฟ้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านแดงก็ได้เด้อ นี่ละจ้ะ คือเห็ดทรัดคันตาเลนของวันนี้ ข้อยสะออน ขายาวๆ สิละข้อยมักกินพี่น้องเอ้ย เอ้า ข้อยก็สิพอแล้วจ้ะ บัดนี้ก็สิตัดขาเห็ดได้ บัดนี้ซุมเจ้ามาซอยข้อยตัดขาเห็ดเด้อ บัดนี้เด้อ เออ มาเก็บให้เบิ่งแล้วล่ะ เออ นี่ มันเปียก เปียกน้ำมงน้ำหมอก เทื่อกับฝนตก ข้อยสิมักเก็บแบบนี้แหละ แต่ข้างล่างมันแห้งหมดแล้วพี่น้อง แห้งหมดแล้ว เอาเนาะ เออ เว้าหลาย ไงห้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ วันนี้ข้อยก็สิขอตัวตัดขาเห็ดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติชมเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย